สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอลิสดา หมุดหวัน นักศึกษาหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตชั้นปีที่ 3 วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง โรคลมปราบหน้าอก ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจ โดยในวันนี้ก็จะพูดถึงลักษณะอาการ การตรวจก่อนการรักษา วิธีการรักษา การตรวจหลังการรักษา และคำแนะนำเกี่ยวกับโรคลมปราบหน้าอกค่ะ ลักษณะอาการของโรคลมปราบหน้าอก อาการปวด บวม แดง ร้อน เจ็บเสียวแปลบๆ ตามกล้ามเนื้อหน้าอก พออาการทุเลาลงหรือรักษาไม่ถูกต้อง กล้ามเนื้อหน้าอกจะลีบเล็กลง จะแข็งเป็นตาย ปลายประสาทรับความรู้สึกร้อนเย็นจะเสียไปค่ะ การตรวจก่อนการรักษา จะดูลักษณะของกล้ามเนื้อหน้าอก เปรียบเทียบทั้งสองข้าง จะพบลักษณะของกล้ามเนื้อหน้าอกที่ลีบเล็กลง คลำดูความรู้สึกเรื่องความร้อน เย็น ความอ่อนแข็งของกล้ามเนื้อ พบความร้อน เย็น อ่อนแข็งของกล้ามเนื้อหน้าอกมากกว่าปกติ จะทาปูนทดสอบ จะพบว่ากล้ามเนื้อหน้าอกที่เป็นจะแห้งเร็วกว่าที่อื่นค่ะ วิธีการรักษา เราจะนวดพื้นฐานบ่าข้างที่เป็น นวดสัญญาณ 4 5 หลัง นวดสัญญาณ 4 หัวไหล่ นวดพื้นฐานหลังทั้งสองข้าง การตรวจหลังการรักษา จะดูลักษณะของกล้ามเนื้อหน้าอกเปรียบเทียบทั้งสองข้าง พบลักษณะของกล้ามเนื้ออกที่ลีบ คลำดูความรู้สึกเรื่องความร้อน ความเย็น ความอ่อนแข็งของกล้ามเนื้อหน้าอก จะพบความร้อน เย็น อ่อนของกล้ามเนื้อหน้าอกลดลงค่ะ ในส่วนของคำแนะนำของโรคลมปราบหน้าอกนะคะ โดยจะให้ประคบความร้อนเช้าเย็นครั้งละ 15 นาที งดอาหารแสลง โดยเฉพาะอาหารทอดด้วยน้ำมัน เช่น ปาท่องโก๋ กล้วยทอด เป็นต้นค่ะ มีท่ากายบริหาร เป็นท่าดึงแขน 3 จังหวะค่ะ โดยให้ผู้ป่วยนั่งเตียงหรือม้านั่งนะคะ ใช้มือข้าง โดยดึงขอบม้านั่งงอศอกเล็กน้อย ข้อมือตรงออกแรงดึงนานประมาณ 1 อึดใจ แล้วค่อยคลายมือออกช้าๆ ค่ะ 2 จะเลื่อนมือที่เท้าแขนให้ห่างออกไปอีกหนึ่งฝ่ามือ แล้วทำซ้ำตามข้อ 1 ค่ะ 3 เลื่อนมือที่เท้าแขนให้ห่างออกไปหนึ่งฝ่ามือ และทำซ้ำตามข้อ 2 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ หวังว่าข้อมูลในสไลด์นี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีคำถามหรือความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ